ยินดีต้อนรับสู่หมู่บ้านตำบลโคกตูม อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ในโอกาสนี้ ชาวตำบลโคกตูม ขอต้อนรับคณะกรรมการตรวจประเมินผล การปฏิบัติงาน กำนัน ผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมทุกท่านค่ะ นายธงชัยอิ่มอรชร กำนันตำบลโคกตูม อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสาม อายุ ห้าสิบสี่ ปี ดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อยู่บ้านเลขที่ สามสิบแปดทับสอง หมู่ที่สอง ตำบลโคกตูม อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี จบการศึกษาระดับปริญญาโท คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง นับถือศาสนาพุทธ ประกอบอาชีพค้าขาย คุณลักษณะของเฉพาะบุคคล ด้านบุคลิกลักษณะ หนึ่ง ประพฤติตนเป็นคนดี มีคุณธรรมจริยธรรม เป็นผู้ยึดมั่นในคุณความดี มีจิตสำนึกดี ยึดมั่นในระบบคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม เคารพ และเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และเข้าวัดทำบุญในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา สอง ซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่และประชาชน เป็นผู้มีความประพฤติตรง ทั้งต่อเวลา ต่อหน้าที่ และต่อวิชาชีพ ยึดหลักความซื่อสัตย์สุจริต ทั้งต่อตนเอง ต่อหน้าที่การงาน ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน และพวกพ้อง มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานที่ได้รับมอบหมาย มีความเสียสละ และคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก มีจิตสาธารณะในการปฏิบัติหน้าที่ เช่น กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาพื้นที่ และการปรับปรุงภูมิทัศน์ เข้าถึงประชาชน พร้อมดูแลและบริการประชาชนด้วยใจจริง เช่น การแจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภค ให้แก่ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ยากไร้ เป็นสมาชิกโครงการสตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดลพบุรี ภายใต้การกำกับของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติจังหวัดลพบุรี สาม มีภาวะผู้นำแบบประชาธิปไตย รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น สามารถเป็นที่ปรึกษา หรือเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชน บริหารความขัดแย้งที่เกิดขึ้น จากกระบวนการทำงานในพื้นที่ได้ ซึ่งเป็นผู้ตระหนักและนำหลักประชาธิปไตยไปใช้ในการดำเนินชีวิต และใช้ในการทำงาน ยึดหลักความเสมอภาค อยู่ร่วมกันอย่างสันติ ไม่เลือกปฏิบัติ ไม่แบ่งชนชั้น รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น โดยการประชุมหรือประชาคมทุกครั้ง จะให้คำแนะนำและช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ประชาชนในข้อกฎหมาย รวมทั้งการไกล่เกลี่ย ประนีประนอมข้อพิพาท ระงับข้อขัดแย้ง รับเรื่องราวร้องทุกข์ของประชาชน สี่ ทักษะความรู้ ความเข้าใจในบทบาทอำนาจหน้าที่ ตามกฎหมาย และระเบียบวิธีปฏิบัติของทางราชการ มีการวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบ โดยมีวินัยและเคารพกฎหมาย มีความรู้ความเข้าใจในกฎเกณฑ์กติกาของสังคม มีการวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบ ใช้อำนาจหน้าที่อย่างเป็นธรรม สร้างสังคมสงบสุข โดยมีการนำข้อราชการประกาศ ระเบียบ กฎหมาย และนโยบายของรัฐไปประชุมชี้แจง ให้ประชาชนในหมู่บ้าน ตำบลทราบ ห้า มีวิสัยทัศน์ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เสริมสร้าง การทำงานให้ประสบผลสำเร็จ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ทำสิ่งใหม่ๆ แสวงหาแนวทางใหม่ๆ เพื่อให้การทำงานได้เร็วขึ้น เพื่อรับส่งข้อมูลข่าวสารต่างๆให้กับประชาชน ด้านส่งเสริม ความสามัคคี ปรองดอง สมานฉันท์ การบริหารจัดการความขัดแย้งภายในพื้นที่ จนเกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรม หนึ่ง ด้านการส่งเสริมความสามัคคี และการสร้างความปรองดอง สมานฉันท์ โดยเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาหมู่บ้าน เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวัด เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน จัดตั้งชมรมกีฬานิคมโคกตูม เพื่อจัดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด สอง การบริหารจัดการความขัดแย้งภายในพื้นที่ จนเกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรม โดยเข้าร่วมกิจกรรมการไกล่เกลี่ยข้อร้องเรียนต่างๆ ด้านประวัติการถูกลงโทษตามมาตรการควบคุมและกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผลการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมของนายธงชัยอิ่มอรชร ไม่เคยถูกลงโทษตามมาตรการควบคุมและกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน และไม่เคยต้องโทษในคดีอาญา สอง ผลการปฏิบัติงานการบริหารจัดการของกำนันผู้ใหญ่บ้าน โดยใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน กม.คณะกรรมการกลางหมู่บ้าน อาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง อพป เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาตำบล หมู่บ้าน สองจุดหนึ่ง ด้านอำนวยการ หนึ่ง ระบบการจัดการงานธุรการ การรับจ่ายและเก็บรักษาเงินและทรัพย์สินของหมู่บ้าน รวมทั้งเอกสารต่างๆของหมู่บ้าน โดยมีการจัดโต๊ะเก้าอี้เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการประชุมอยู่เสมอ มีชั้นจัดเก็บเอกสารจำแนกเป็นหมวดหมู่ เป็นระเบียบเรียบร้อย สอง นำข้อราชการประกาศระเบียบกฎหมาย และนโยบายของรัฐไปประชุมชี้แจงให้ประชาชนในหมู่บ้านทราบ โดยมีการจัดประชุมกิจกรรมการประชุมต่างๆ มีข้อราชการประกาศระเบียบกฎหมาย นโยบายของรัฐ และนโยบายของจังหวัดอำเภอไปประชุมชี้แจงให้ประชาชนในหมู่บ้าน ตำบลทราบ สาม ประชาสัมพันธ์ข้อข่าวสารในหมู่บ้าน เช่น ผ่านทางหอกระจายข่าว การติดประกาศในที่สาธารณะต่างๆ เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบ ในการประชาสัมพันธ์ ข้อมูลข่าวสารที่สำคัญจากทางราชการ ผ่านช่องทางหอกระจายข่าว เสียงตามสายของหมู่บ้าน สื่อโซเชียลต่างๆ และวิทยุสื่อสาร สองจุดสอง ด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย หนึ่ง ส่งเสริมให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎหมาย และกฎกติกาข้อบังคับของหมู่บ้าน โดยมีการประชุมประชาคมหมู่บ้าน เพื่อกำหนดกฎกติกาข้อบังคับของหมู่บ้านและตำบล ส่งเสริมให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎหมาย สอง ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยใช้กลไกของคณะกรรมการหมู่บ้าน สร้างพลังสังคมและพลังชุมชน เอาชนะยาเสพติด ดำเนินการให้ผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด เข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาฟื้นฟู สมรรถภาพ แบบบูรณาการ และดำเนินการแก้ไขปัญหากลุ่มที่มีพฤติกรรมเสี่ยงในพื้นที่ โดยมีการจัดตั้งชุดเคลื่อนที่เร็ว ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน สาม เป็นผู้นำและสร้างเครือข่ายในการให้ความรู้ประชาธิปไตย และการเลือกตั้งในพื้นที่ เมื่อมีการเลือกตั้งทุกระดับชั้น จะใช้สื่อต่างๆ ในการประชาสัมพันธ์ สี่ ป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ โดยมีกิจกรรมตรวจสอบแหล่งที่พักของแรงงานต่างด้าวในเขตตำบลโคกตูม ห้า มีระบบการคุ้มครองดูแลรักษาทรัพย์สิน อันเป็นสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน มีการจัดชุดออกตรวจในพื้นที่ตำบลโคกตูมอย่างสม่ำเสมอ พร้อมประสานเอกชนในพื้นที่ติดตั้งระบบกล้องวงจรปิดในที่ชุมชน หก ระบบแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของหมู่บ้าน ร่วมกันกับมูลนิธิร่วมกตัญญูตำบลโคกตูม และกองป้องกันของเทศบาลตำบลโคกตูม เมื่อเกิดสาธารณภัยขึ้นในหมู่บ้านหรือตำบล เจ็ด ตรวจตารักษาความสงบเรียบร้อย จัดตั้งเครือข่ายการข่าวในการป้องกันเหตุร้าย การปราบปรามอาชญากรรม หรือแหล่งอบายมุขในตำบล หมู่บ้าน โดยมีกิจกรรมออกตรวจในพื้นที่ตำบลโคกตูม ป้องกันเหตุอาชญากรรม และการแพร่ระบาด ยาเสพติด การมั่วสุมในพื้นที่เสี่ยง สร้างความเดือดร้อน ทำให้บุตรหลานและเยาวชนในพื้นที่ เสี่ยงต่อการเข้าถึงยาเสพติด แปด จัดตั้งชุดปฏิบัติการประจำตำบลหมู่บ้านที่มีความพร้อมในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ อุบัติเหตุ ตลอดจนมีเครือข่ายที่รายงานข่าวภัยพิบัติอย่างรวดเร็ว จัดตั้งชุดเคลื่อนที่เร็วที่ประกอบด้วยฝ่ายปกครอง ร่วมกับชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ชรบ ร่วมกับมูลนิธิร่วมกตัญญู เก้า อำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชน ประนีประนอมข้อพิพาทของประชาชน เพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์ในท้องที่ได้อย่างเป็นรูปธรรม มีการใช้กลไกของคณะกรรมการหมู่บ้าน ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในพื้นที่ เพื่อหาข้อยุติทั้งสองฝ่าย เพื่อไม่ให้เข้าสู่กระบวนการฟ้องร้องดำเนินคดี สองจุดสาม ด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน หนึ่ง จัดเก็บและจัดทำข้อมูลพื้นฐานต่างๆของหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ มีการใช้ข้อมูลจากการจัดเก็บและจัดทำข้อมูลพื้นฐานต่างๆของหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ สอง จัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน โดยมีการประชุมวางแผน และประชาชนสามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างกว้างขวาง โดยจัดกิจกรรมประชุมประชาคม เพื่อรับฟังปัญหาของประชาชนในหมู่บ้านและตำบล สาม ประสานจัดทำโครงการเกี่ยวกับการพัฒนาหมู่บ้านและตำบล กับคณะทำงานด้านต่างๆ เพื่อดำเนินการหรือเสนอข้อรับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานอื่นๆ การจัดทำแผนงานโครงการเพื่อขอสนับสนุนพันธุ์สัตว์น้ำจากสำนักงานประมงอำเภอ กิจกรรมพิจารณางบประมาณของสภาองค์กรชุมชนจังหวัดลพบุรี สี่ ประสานและบูรณาการเชื่อมโยงแผนกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อำเภอ และส่วนราชการอื่นที่เกี่ยวข้อง จัดกิจกรรมการจัดทำแผนร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ห้า ติดตามผลการดำเนินงานตามโครงการกิจกรรมในแผนพัฒนาหมู่บ้าน กิจกรรมติดตามผลการดำเนินงานตามโครงการ มีการติดตามดำเนินงานตามแผนพัฒนาหมู่บ้านทุกสิ้นปี สองจุดสี่ ด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ หนึ่ง มีการนำแนวคิดมาขยายผลการดำเนินงานตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ กิจกรรมโครงการธนาคารเวลาจิตอาสา เศรษฐกิจพอเพียง สวนครัวชุมชนตำบลพอเพียง สอง พัฒนาและส่งเสริมการประกอบอาชีพหลักและอาชีพเสริม ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการส่งเสริมอาชีพ จัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนในตำบล สาม สนับสนุนและส่งเสริมการลดต้นทุนและปัจจัยการผลิต ด้านการเกษตร เพื่อเพิ่มศักยภาพในการประกอบอาชีพ ในการพัฒนาเศรษฐกิจระดับฐานราก กิจกรรมของแปลงใหญ่หัวไชเท้าหมู่ที่เจ็ด ตำบลโคกตูม โดยร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองลพบุรี สี่ บูรณาการกองทุนต่างๆในหมู่บ้าน โดยใช้กองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้านเป็นเครื่องมือเพื่อใช้ในระบบเศรษฐกิจแบบพึ่งตนเอง มีกองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้านเพื่อนำมาใช้สำหรับคนในชุมชน สองจุดห้า ด้านสังคมสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข หนึ่ง กิจกรรมการพัฒนาสตรีเด็กเยาวชน ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาส พร้อมจัดสวัสดิการสงเคราะห์ในหมู่บ้าน มีการอบรมเพิ่มศักยภาพกลุ่มสตรี กิจกรรมวันสงกรานต์และวันผู้สูงอายุ กิจกรรมมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้พิการและผู้ยากไร้ การอำนวยความสะดวกทำบัตรประชาชนให้กับผู้พิการ สนับสนุนการจัดกิจกรรมวันเด็ก กิจกรรมการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด กิจกรรมมอบทุนการศึกษาให้เด็กนักเรียน สอง สนับสนุนและส่งเสริมการอนุรักษ์และรักษาทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ศิลปะวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว เข้าร่วมกิจกรรมวันปิยมหาราช เข้าร่วมโครงการกิจกรรมวันลอยกระทง เข้าร่วมโครงการแห่เทียนพรรษา และแหล่งท่องเที่ยวอ่างซับเหล็กถนนแดง ภูซับเหล็ก อ่างห้วยส้ม สาม จัดให้มีการบริหารจัดการขยะในเขตพื้นที่ ที่ถูกสุขลักษณะและเหมาะสม กิจกรรมคัดแยกขยะ โครงการขยะทองคำ สี่ จัดหมู่บ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ถูกสุขลักษณะ และมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ตำบล หมู่บ้านให้สวยงาม โดยจัดกิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์ในตำบลโคกตูม ห้า ประสานระหว่างเครือข่ายด้านสาธารณสุขในพื้นที่ ให้มีการจัดการด้านสาธารณสุขที่ได้มาตรฐาน มีการจัดกิจกรรมตลาดนัด ร้านค้าในพื้นที่ สองจุดหก ด้านการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม หนึ่ง ส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาแก่เด็กเยาวชน ผู้ด้อยโอกาส โดยจัดกิจกรรมมอบทุนการศึกษา ให้เด็กนักเรียนที่เรียนดี จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด สอง ส่งเสริมและสนับสนุนด้านการศาสนาภายในท้องที่ ประพฤติตนตามหลักคำสอนของศาสนาที่ตนนับถือ จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรทุกวันสำคัญทางศาสนา สาม สนับสนุนและมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น โบราณสถาน โบราณวัตถุ การอนุรักษ์ภูมิปัญญาชาวบ้าน โดยจัดโครงการแห่เทียนพรรษา จัดโครงการกิจกรรมวันลอยกระทง สาม ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย และกรมการปกครอง สามจุดหนึ่ง การดำเนินกิจกรรมตามโครงการจิตอาสาพระราชทาน กิจกรรมโครงการวัดพี่เยี่ยมวัดน้องเฉลิมพระเกียรติ กิจกรรมปลูกต้นไม้โครงการรวมใจพักรักแผ่นดิน สามจุดสอง การป้องกันและแก้ไขปัญหาทางสังคม มีการจัดกิจกรรมปราบปรามผู้มีอิทธิพล จับกุมผู้กระทำความผิด กิจกรรมตรวจสอบแหล่งที่พักของแรงงานต่างด้าว กิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สามจุดสาม โครงการส่งเสริมวินัยการออมกับกองทุนการออมแห่งชาติ กอช ในจังหวัด โดยการสนับสนุนของกระทรวงมหาดไทย จัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์กองทุนออมแห่งชาติ สามจุดสี่ การดำเนินงานเกี่ยวกับศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย กิจกรรมประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สามจุดห้า การแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ เช่น ปัญหาผักตบชวาในพื้นที่ การแก้ไขปัญหาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำในพื้นที่ การป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่า จัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์รณรงค์ลดการเผาในพื้นที่การเกษตรให้กับประชาชน ร่วมกิจกรรม Kick Off ไถกบ ตอซัง สร้างดินยั่งยืน ฟื้นสิ่งแวดล้อม จัดกิจกรรมแก้ไขปัญหาผักตบชวาในพื้นที่ สี่ ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายของจังหวัด อำเภอ โครงการจิตอาสาพระราชทาน โครงการลพบุรีเมืองสะอาด โครงการความปลอดภัยบนท้องถนนช่วงเทศกาล โครงการผู้ว่าพาแต่งไทย เกื้อกูลพระพุทธศาสนา รักษาสิ่งแวดล้อม ห้า ผลการปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ของกำนันและผู้ใหญ่บ้าน ร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ณ หอประชุมอำเภอเมืองลพบุรี กิจกรรมไกล่เกลี่ยข้อร้องเรียนต่างๆ และกิจกรรมให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอัคคีภัย การติดตามดูแลประชาชนตั้งแต่เวลาเกิดเหตุจนได้รับการช่วยเหลือ การประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานต่างๆ ให้ประชาชนรับทราบ และกิจกรรมการแจกเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้สูงอายุ มีกิจกรรมการจัดประชุมต่างๆ มีการประชุมทุกเดือนเพื่อรับรู้ความต้องการของประชาชน มีการรายงานข้อมูลต่างๆในพื้นที่ให้ทางราชการทราบอย่างต่อเนื่อง หก ผลงานดีเด่น ผลงานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีการใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน การประสานงานระหว่างพื้นที่ของหมู่บ้าน ร่วมกับเครือข่าย ข่าวภาคประชาชน ร่วมกันสอดส่องดูแล เฝ้าระวัง บุคคลภายนอกที่เข้ามาในหมู่บ้าน ดำเนินการออกตรวจพื้นที่ในหมู่บ้าน และพื้นที่ข้างเคียงในตำบล โดยใช้ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ร่วมกับชุดปฏิบัติการตำบล ออกตรวจเดือนละสี่ครั้ง พร้อมแจ้งข่าวสารผู้ค้า ผู้เสพ รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ รวมทั้งแจ้งเบาะแสให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.โคกตูม ทำให้ปัญหายาเสพติด ปัญหาอาชญากรรมลดลงอย่างชัดเจน